สวัสดี FC ของพี่ทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง NTNK2 นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องพี่ด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็อยู่ใน ID ของหลานชายพี่นะครับ ก็เขาทำช่องเหมือนกันเนาะ ก็ช่อง TTY99 นะครับ เดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปไปให้เนาะ ก็ฝากไปกดไลค์ กด sub ให้มันด้วยเนาะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ GM เอาหัวจุกขาวกลับมาขายใหม่นะครับน้องๆก็ ID หลานพี่มันก็แบบแลอยู่แล้วอ่ะ ดูชุดก็น่าจะรู้อ่ะ พี่ก็เลยจะมาสุ่มให้มันเลยแล้วกันเนี่ย ดู AK เวล7ของพี่ยังเวล4อยู่เลยนะครับน้องๆ ดูโหโชว์ซะหน่อย แอคหน่อย พี่ก็เลยแบบ ไม่รู้จะแบบเติม ID พี่ไปก็เท่านั้นอ่ะ เอามาเติมให้หลานพี่ดีกว่านะครับน้องๆก็แบบ จะได้มีกำลังใจในการให้มันทำช่องแบบเติบโตไปขึ้นเรื่อยๆนะครับ น้องๆดูดิ โอ้โห ลูกแก้วมี 20 ลูก เกินไปหรือเปล่า เพราะว่า หัวจุกขาวมันใช้แค่ 5 ลูกหรือ 7 ลูกเนี่ยเดี๋ยวอ๋อ ใช้ 7 ลูกนะครับ น้องๆก็ดู โอ้โห เหลือๆ ลูกแก้วเหลือๆ วันนี้พี่ก็เลยเติมไปเกือบ 4,000 เพชรเลยนะครับ น้องๆ เพื่อที่จะเอาชุดขาว เอ้ย หัวจุกขาวนี่เนาะ อันนี้ใช้ 5 ลูก สีทองแค่ 3 ลูก โอเค ก็เนี่ยมา 4,000 จะพอหรือเปล่าเนี่ย เพชรอะ 4,000 อะ ก็ กลัวไม่พอจังเลยวะ แต่ลูกแก้วมีตั้ง 20 ลูกแล้วนะ ก็เดี๋ยวไปก่อนสุ่มก็รีวิวดีกว่า รีวิว ID หลานไม่รู้ว่ามีใครอยากเห็นหรือเปล่านะ แต่พี่ก็อยากรีวิวแล้ว ก็นี่เลยคร่าวๆแล้วกัน มา นี่แม่งหล่อจังวะ โอ้ อะไรมันแลมั้งวะไอ้อะ จะใส่อะไรก็ไม่รู้เลยว่าไหนมันแลไม่แลน้องๆก็คอมเมนต์บอกพี่เลยเนาะ ไอ้วันพันแมนพี่เติมให้มันเองนี่แหละตอนวันพันแมนมาใหม่ๆอ่ะ อะไรมันแลมั้งวะ เสื้อแรงพี่ก็ว่าแลแล้วเนาะ กางเกงอ่ะ กางเกงสีทองก็เยอะเลยนะครับ แต่พี่ก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันแลไม่แลนะ บางทีชุดมันก็ประหลาดประหลาดยังไงก็ไม่รู้ กางเกงปีกนกไม่มี รองเท้าสายไฮไลท์อะ ไม่มี ก็เดี๋ยวไปดูอะไรต่อเดี๋ยวอาวุธไหม มา M4 นะครับก็โอ้โห อัตราการยิงบวก2เลยนะก็บอกนะ AK ก็เวล7อย่างที่เฮ้ย นี่แหละวะ AK 4ก็บอก M14 1เฮ้ยสกาไททันโอ้โห ถาวรด้วยมา ก็อย่างอื่นก็แค่กระบอก2กระบอกเนาะไม่มีอะไรนี่โอ้โห UMP damage บวก1อัตราในการยิงบวก2 skin นี้สุดจัด MP5 ก็ อันนี้ damage บวก2 P90 โอ้โห อันนี้ทำไมลายมันเท่จังวะ เฮ้ยอันนี้ก็เท่นะ ลูกซอง เฮ้ย M1410 มันไม่มีลูกซองอัพเวลหรอมันยังไม่ได้ไปสุ่มมึงเนี่ย ก็เดี๋ยวไปจัดให้มาสักหน่อยแล้วกัน เพชรน่าจะเหลืออยู่อะ โอ้โหลูกซองดีเทค เช่าแบบเช่านะครับน้องๆ ไม่ได้ถาวร โอ้ยกระทะไก่สวยสวยมีดอะ มีดหัวตัด ไม้เบสบอลก็ตามนั้นแหละ โอ้โหหมัดมีอันเดียวเอง มีหมัดม่วงอันเดียว ระเบิด 13 ลูกเอาไปทำอะไรเยอะแยะวะเนี่ย อันนี้แล้วกันสวยดิ ไอวอลมี4มา ท่าทางไหม ก็โอ้โหโชว์ไป1 step ท่าวิดพื้นของคอปป้าเอ๊เคเวล7เฮ้ย มีเซลฟี่ด้วย ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วเนาะท่าทาง กระเป๋าอะโอ้โห ไอ้เหี้ยกระต่ายดำอย่างแลเลยกระเป๋าอันนี้ โอ้โหมันสายซุ่มสายซุ่มอันนี้กระต่ายก๊อฟก็มีด้วย ปีกนกขาวไม่มี ก็เดี๋ยวเลื่อนให้ดูคร่าวๆนะครับน้องๆเราจะแบบไปไวๆเลยเนาะเพราะว่า วันนี้เราตั้งใจจะมาสุ่มหัวจุกขาวนะครับน้องๆแต่ก็แบบพาน้องๆเฉยไฉมาดู ID มาดู ก็คือมาดูของแรใน ID อะ มาดูคร่าวๆแล้วกันพี่ก็ไม่รู้ว่าไหนมันแรไม่แรบ้างรู้แค่ว่า ขอบสีทองมันจะแรก็คือจะแบบของหายากอย่างอื่นก็ไม่รู้เลยนะครับ เอซงเอซุดมีหมด อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ย น่าจะเป็นแบบตามขั้นมั้งถ้าพี่รู้ว่าเอ้ยมีราศีด้วยว่ะ ร่มชูชีพแบบราศีพี่ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ไหนดูนี่ดิ โอ้โหขั้นมันก็ ขั้นท้อง5ขั้น สายเติมนี่หว่าเนี่ยแอบเอาตังไปกินแอบเอาตังค่าขนมไปเติมมั้งเนี่ย มา เดี๋ยวพี่เฮ้ยมันแอบซุ่มเปิดมาแบบอันนึงแล้วนี่หว่าแสดงว่าเพชรไม่พอเนี่ยดูดิเดียว ก็เดี๋ยวพี่จะทำการสุ่มปืน M1410 ให้มันแล้วกันเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆเนาะไหนๆก็แบบเติมแล้วมันก็ต้องสุดนะครับน้องๆกะว่าจะมาเอาหัวจุกขาวอย่างเดียวแล้วเนี่ย โอ้โหอย่าบอกนะว่าล้างตู้อะ GM โอ้โห เพชรจะพอไปถึงจุกขาวไหมเนี่ย โอ้โหว่าแล้วไง299เพชรแล้วต่อไปเนี่ย โอ้โหชูชีพ399จะล้างตู้ไหมเนี่ย สวยไม่ล้างตู้นะครับ เฮ้ย เรียบร้อยAK เรามีแล้ว แต่นั้นอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ มา ลูกแก้ว20ลูกของเรา สุ่มหมุน1ครั้ง60เพชร5ครั้ง270เพชรเลยนะครับก็ 2,800 เพชรก็จะพอไหมเนี่ย5ครั้งเลยแล้วกันเนาะ1ครั้งมันจะเกลือไปปะวะ กด5ครั้งเลยแล้วกันเสียเวลา1ครั้งกลัวมันจะเกลือดิเสียเพชรเปล่าๆนั่นไง นั่นไงขนาด5ครั้งแล้วเนี่ย ขนาด5ครั้งแล้วเนี่ยโอ้โห ขอเนอะขอพิมพ์เขียวแค่3อันเนี่ยโอ้โหเลยอีก พิมพ์เขียว3อันเองโอ้โห เกลือจัดจัด เพชรจะพอไหมเนี่ย พิมพ์เขียวพิมพ์เขียวโอ้โหเลยโอ้โหแรงอีก เฮ้ย พิมพ์เขียวพิมพ์เขียวออกมาหน่อย เบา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 สวยเบาโอ้โหแรง เอ้าสวยหนึ่งงานแล้วหนึ่งงานแล้วขาดอีกสองขาดอีกสอง โอ้โห ขาดอีกสองพอปะวะ พิมพ์เขียวพิมพ์เขียวต้องการพิมพ์เขียวลูกแก้วไม่เอา โอ้โหเยอะเลย โอ้ เฮ้ยขาดอีกสอง พอไหมเนี่ย เกือบแล้วเมื่อกี้ แรงอีก พิมพ์เขียวเบาเบาสวย ขาดอีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง แต่อุ้ยตอนนี้ได้ทั้งลูกแก้วได้ทั้งพิมพ์เขียวเลย มา ขาดอีกหนึ่งเอง เพชรเหลือ700พอไหมเนี่ยพิมพ์เขียว เลยพิมพ์เขียวอันเดียวเองอันเดียว อันเดียวโอ้โห เฮ้ย พอไหมมา พิมพ์เขียวขอพิมพ์เขียว สวยโอ้ พิมพ์เขียว ออกแล้วครบแล้วนะครับ3อัน นึกว่าจะไม่ได้โอ้โห มา สวยงามโอ้โหลูกแก้ว21ลูกพิมพ์เขียว3อัน ลูกแก้วเหลือๆเลยอ่ะ มาแรกเลย หัวจุกขาว สุดยอดไปเลย เดี๋ยวไปแต่งตัวซะหน่อยไหม เปลี่ยนเสื้อไหมเปลี่ยน อะไรดีวะเอ้าหน้ามันไม่หายวะ ต้องถอดหน้ากากออก หัวบาวันนะครับน้องๆรีบไปสุ่มกันนะครับเห็น GM บอกมาแค่ 4-5 วันเองมั้ง โอ้ชุดแรงอันนี้ด้วยซีซั่น2กางเกงวันพันแมนรองเท้าอ่ะ รองเท้าอะไรดีวะ เสียดายไม่มีรองเท้าไฮไลท์ แตะแล้วกันมา โชว์ไปหนึ่งทีโอ้โห โคตรคุ้มมาบอกเลย 4,000 เพชรได้ทั้งหัวจุกขาวแล้วก็ M1410 นะครับแต่ยังไม่ได้อัพเวลเนาะให้มันไปอัพเองแล้วกัน เติมให้แค่นี้ก็พอแล้ว เนี่ย ปืนอัพเวลมันมีสองอย่างนะครับก็คือ AK เนาะกับ1410เอ้ย ใช่ M14 เอ้ย M1014 โอ้โหพูดสลับกันซะได้ มา ก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพี่ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็ฝากไปกดติดตามช่องหลานพี่หน่อยเนาะก็ TTY99 นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้เนาะก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย